ครับ สวัสดีครับ พบกับผมครับ บุญส่งแมคโครครับผมนี่ครับ วันนี้เราจะเอาลูกรังมาลงกันครับ ลูกรังมาลงเพื่อจะ ทำเป็นแท่นให้รถพ่วงยืนครับ ยืนดำเนี่ยครับดำดินตรงนี้ คลิปไปแล้วพูดผิดครับ มันกว้างสิบห้าเมตรครับสิบห้า ลึกเข้าไปห้าสิบสามจุดสามห้าครับ นี่ครับลูกรังมาแล้วครับ นี่ครับ อีโนเมกาครับ กระบะเซมิกครับ อันนี้เขาเรียกว่ากระบะเซมิกครับ เพราะว่าถ้าเกิดของเสกอบมันจะเป็นเซมิกสองคันนะฮะ เนี่ย ครับเป็นเซมิก เป็นหัวแมก้าครับ ต่ออูเดอร์ซันครับ ต่อมาก็ยังไม่ถึงปีดีครับ ประมาณสักห้าหกเดือนได้ มีด้วยกันสองหัวครับ มีหัวล็อกกี้กับหัว เมก้าครับ ส่วนหัววิกเตอร์ที่ รีวิวไปเมื่อเช้านั่น ยังไม่ได้ไปเดินลายลายลายดำฮะเพราะคันนั้นวิ่งข้าวด้วย วิ่งข้าวลากหางสามเผาครับ ก็มีแต่มีธุรกิจสองอย่างครับถมดินด้วยวิ่งข้าวด้วยครับสำหรับเสี่ยวิทยา หรือว่าเสกกบ ส่วนหน้างานถมดินก็ จะเป็นหน้าที่ของผมดูแลครับ ดูแลถมดินถมอะไรก็ส่วนใหญ่แมคโครผมจะเป็นตัวรับดินให้เสกกบครับแล้วก็จะมีดูซานอีกคันหนึ่งครับ มีสองคันแมคโคร นี่ครับ ก็รับงี้ ท่านดู เดี๋ยวก็จะเอารถพ่วงดินดำมาครับ เป็นแม่ลูกครับ งานเนี้ยทำงานรถพ่วงรถตัวเล็กทำงานรถพ่วงนี่ ลำบากมากครับ ต้องวางแผนให้ดีครับ ถ้าเกิดไม่ไม่ดีพลาดพลั้งไปรถเขาล้มไปนี่งานเข้าเลยครับ เพราะว่าแรงค้ำแรงอะไรมันไม่เหมือนรถใหญ่อะฮะรถเล็กอะ เพราะฉะนั้นเราทำงานเราต้องทำให้ดีครับ เดี๋ยวก็ผมจะดูอีกทีว่าผมจะรับไงได้ ก็มันน่า มันน่าเครียดเหมือนกันครับ เพราะว่าพื้นที่มันไม่อำนวยครับ มันค่อนข้างลึกครับ รถมันยืนยาก แขนเราก็สั้น ครับเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเป็น เมื่อกี้ป่าจะดีอย่างนี้ครับ บนถนน คอนกรีตหรือถนนลาดยางเนี่ย มันจะไม่กินพื้นเขาเลย เราสามารถเก็บลูกรังได้เลย นี่ฮะ คนกวาดก็จะกวาดน้อยหน่อย ไม่เหนื่อย แต่ถ้าเป็นกี่ฟันก็ปัดเอาปัดเอามันก็ มันก็ปัดได้ครับ ปัดด้านข้างปัดได้เหมือนกันฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถใหม่ๆเนี่ยข้อกำหนดเขาออกมาเลยว่า ห้ามใช้มุ้งกีสวิงปาดดินนะฮะ คู่มือเขาจะเขียนไว้เลย แต่ การใช้งานจริง ส่วนใหญ่ก็ปาดกันทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีใครไม่ปาดหรอก ผมเองก็ยังปาดเลยก่อนขับมามาเก้ก็ก็ต้องมีบ้างครับ แต่ก็อย่าอย่าเยอะมาก การสึกหรอมันสูง นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราใช้มุ้งกีปาดเนี่ยปุ๊บ เราแทบไม่ได้ตัวสวิงนี่เราเราเราแล้วแทบไม่ได้ใช้ปาดดินเลย เราจะเอาไว้หมุนอย่างเดียวแล้วคันนี้ นี่ฮะข้อดีของกีปาด อันนี้เวลาเราทำงานทำแท่นทำอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย เราต้องคำนวณให้ดีนะฮะว่า ว่ารถน้ำหนักเท่าไหร่ แท่นที่เราทำเนี่ย แข็งแรงพอไหม เนี่ยฮะเราต้องคำนวณให้ดีนะฮะด้านนู้นเราต้องใส่ให้สูงหน่อยเนี่ยด้านด้านด้านฝั่งนู้นต้องใส่สูงนิดนึง เพื่อเวลารถยืนน้ำหนักเวลารถมันเลี้ยวมันบิดน้ำหนักมันจะกดไปด้าน นี่ฮะด้านด้านปลายบุ้งกี่เนี่ยตรงนี้เราจะได้สูงกว่าด้านด้านใกล้ตัวเราตรงนี้ต้องต้องต่ำนิดนึง นะฮะ แป๊บหนึ่ง ครับ ตอนนี้ก็คงจะได้ครึ่งวันนะครับเพราะว่าเนี่ยโรงงานสายแล้วจะเที่ยงแล้ว ทำแท่นเสร็จก็เดี๋ยวรอรถดินอีก นะฮะ ถอยมาเห็นปะฮะเขาจะถอยไปตรงรอยที่ผมทำไว้ตรงสูงพอดีเลยถอยไปปึ๊บเห็นไหมฮะเห็นปะมันนั่นน่ะผมขนาดใส่ให้สูงนะมันยังบิดเลย ไม่เข้าแล้วละคงดำแล้วล่ะ เนี่ยคันนี้เป็นหัวล็อกกี้ครับ ต่ออูโดซันเหมือนกันครับ เนี่ยครับอันนี้คือเราวิ่งมาตามหนักเลยนะฮะเนี่ยนี่ไม่เกินนะฮะ ตำรวจไม่จับนะครับขนส่งก็ไม่จับ พร้อมจะใส่ของได้อยู่เราประมาณ ประมาณยี่ ยี่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าตันนะฮะ ทั้งหมดน้ำหนักมันได้ ประมาณยี่สิบเจ็ดตันกว่าครับเพราะน้ำหนักมันให้สี่สิบห้า สี่สิบห้าตัวรถสิบห้า ที่เหลือก็จะเป็นของแล้วครับ แต่ถ้าเกิดลูกรังมันเบาฮะมันได้เยอะฮะเนี่ยมันได้น่าจะได้ราวๆสัก น่าจะได้อยู่นะครับประมาณยี่ยี่สิบยี่ยี่สิบคิวยี่สิบคิวได้อยู่ได้อยู่ นะฮะกองใหญ่มากเลยนะ อันนี้ก็ไปเอาลูกรังมาจาก อู่ทองฮะดอยตะเพชรครับ ที่เราอยู่นี่ก็เขาเรียกว่าเขตติดต่อไซน้อยครับ ไซน้อยตรงนี้เขาเรียกวัดบึงละสวายครับ นี่ฮะ โน่นฮะเดี๋ยวเราจะถมไป นี่ฮะหลักนี้ครับเราถมหลักนี้แล้วก็หลักนู้นฮะนู่นนู่นหลักนู้นยาวๆนู่นนู่นนู่นแล้วก็ยาวเข้าไป นู่นฮะครึ่งนึง ประมาณครึ่งแปลงฮะเราไม่ได้ clearing ข้างล่างมีน้ำยังไม่ได้ clearing เลย ยังไม่มีทางลงฮะเดี๋ยวทำทางลงก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวดินเปียกมาลงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงอ่าเดี๋ยวตอนนี้ผมเขียวรังก่อนครับสวัสดีครับผม